สวัสดีค่ะ วันนี้พี่ก็มี ไอ ดี เกมเศรษฐีมาขายนะคะ ไอ ดี ราคาถูกๆคุ้มๆนะคะ การ์ดตัวละครหลักๆเลยนะ ก็จะเป็นตัวละคร เกรซ ต่อมาก็จะเป็นไปรษณีย์เลอบัง เอส นะคะ เดวิลก็อัพเต็มไปแล้ว แล้วก็จะมีเทอร์เซีย สวิตลูเซีย แล้วก็มาสเตอร์บีโธเฟน ชูชู แฟรี่ การ์ดตัวละครที่เหลือก็ตามนี้เลยนะคะ โจอี้ก็มีนะคะ สวยๆเลย การ์ดตัวละครเยอะมากนะคะ มีลูเซียตัวเก่าด้วย การ์ดตัวละครเยอะจริงๆนะคะ อ่า โอเค ส่วนอัญมณีนะคะ ก็เยอะอยู่นะ ตามนี้เลยนะคะ ไอ ดี ก็เลเวลอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบนะคะ ลูกอมดาว สามพัน เพชรมีอยู่เจ็ดสิบนะคะ ทองมีอยู่สองล้านนะคะ ระบบ Android นะคะ ส่วนจี้เครื่องรางนะคะ ที่อัพเต็มเลเวลเจ็ด ห้า สิบ สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้า สามสิบ สามสิบห้า สี่สิบ มีอยู่สี่สิบชิ้นนะคะ จี้เครื่องราง S บวกที่อัพเต็มเลเวลเจ็ดนะคะ มีอยู่สี่สิบชิ้น จี้ที่ยังไม่ได้อัพก็ตามนี้เลย ก็ถือว่าเยอะอยู่นะคะ จี้หลักๆเลยก็จะเป็นหมีไฟนะคะ ออปชั่นตัดนางฟ้า หกสิบห้า ราชาบับเบิลนะคะ ออปชั่นก็เบิ้ลยี่สิบห้า เครื่องควบคุมเวลา มีแกนแม่เหล็กคริสตัลด้วยนะคะ มีโขงด้วย ออปชั่นก็ตัดนางฟ้า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ มีเลส มีเลสมอนสเตอร์ด้วยนะคะ ออปชั่นก็เบิ้ลยี่สิบแปด มีเครื่องขยายหลุมดำแม่นยำ ออปชั่นสร้างหลุมดำเมืองคูณ ตำ ตำราแยกร่างนะคะ ออปชั่นก็ป้องกัน ห้าสิบ มีเข็มเจาะด้วยนะคะ แล้วก็จะมีรถตำรวจกักขัง ออปชั่นเบิ้ลยี่สิบห้าบวกคู่ขี้นะคะ มีไกด์นรกด้วย ออปชั่นตัดนางฟ้า หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มีหมัดเคาน์เตอร์ มีแมวบงกรด้วยนะคะ ก็จะมีประมาณนี้เลยนะคะ มีถุงมือ ถุงมือของ ยายแมงมุมด้วยนะคะ ออปชั่นก็ออกกรอบ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะคะ ไอ ดี นี้ มีหมวก Victory Option ออกเกาะอ๋อ Option ตัดนางฟ้า เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไอ ดี นี้นะคะก็ขายกันในราคา ห้าร้อย บาทนะคะ ก็ถือว่าคุ้มใช้ได้เลยนะคะ มีตัวละครแจ่มๆ ตัวละครเยอะมาก จี้ก็เยอะนะคะ ก็ถือว่าคุ้มเลยทีเดียวเนาะ ราคา ห้าร้อย บาท โอเคค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ